สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรมว.แรงงานยืนยันแล้วลูกจ้างม.33 ได้ทุกคนวันที่ 19 กรกฎาคม 64 นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าเตรียมนำรายละเอียดการเยียวยานายจ้างและลูกจ้างในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 เข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 20 กรกฎาคม 64 และกระทรวงแรงงานหารือสภาพัฒน์ขยายการเยียวยาเพิ่มอีก 3 จังหวัดตามประกาศราชกิจจานุเบกษาได้แก่พระนครศรีอยุธยาชลบุรีและฉะเชิงเทราที่เพิ่งถูกประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดงเข้มหรือพื้นที่สูงสุดและเข้มงวดเพิ่มเติมโดยการเยียวยาในส่วนที่ใช้เงินกู้โควิด -19 เข้าครม.ด้วยการเยียวยานายจ้าง 3,000 บาทต่อลูกจ้าง 1 คนไม่เกิน 200 คนและลูกจ้างตามมาตรา 33 รับเพิ่มเป็น 2,500 บาทต่อคนครม.อนุมัติโครงการเยียวยานายจ้างและลูกจ้างในระบบประกันสังคมลูกจ้างทั้งหมดที่เข้าเกณฑ์ 9 ประเภทกิจการครม.อนุมัติใน 10 จังหวัดครั้งแรกและจะขอครม.เพิ่มเติมตามประกาศพื้นที่เสี่ยงสูงเป็น 13 จังหวัดลูกจ้างตามมาตรา 33 มีประมาณ 2 ล้านกว่าคนส่วนนายจ้างที่คาดว่าจะได้รับการช่วยเหลือตามมติครม.มีประมาณ 600,000 คนและหลังมติครม.มีลูกจ้างได้เข้าตรวจสอบสิทธิในเว็บไซต์ประกันสังคม www.sso.go.th แล้วผลระบุว่าไม่ได้รับสิทธิขอแจ้งว่าเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเพราะเป็นลูกจ้างตั้งแต่ 28 กรกฎาคม 2564 ย้อนหลังไปมีสิทธิได้รับเงินเยียวยาทุกคนนายสุชาติกล่าวว่าสำหรับแรงงานอิสระหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีแต่ไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์สามารถสมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ด้วยตนเองผ่านมือถือที่เว็บไซต์ www.sso.go.th หรือผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสของ 7-Eleven เคาน์เตอร์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.และเคาน์เตอร์บิ๊กซีหรือสมัครผ่านผู้แทนเครือข่ายประกันสังคมทั้งนี้เมื่อสมัครแล้วสามารถจ่ายเงินสมทบได้ทันที 5,000 บาทท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ